วันนี้เราจะมาดูตุ่มสิวนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ปลาทองนะครับ ถ้าเกิดปลาตัวผู้มันมีความพร้อมที่จะผสมพันธุ์แล้วนะครับ จะสังเกตได้ง่ายนะครับ มันจะมีตุ่มสีขาวๆนะขึ้นมาตรงบริเวณแก้มตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงครีบว่ายนะครับ ในปลาสีส้มเนี่ยอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นง่ายเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าปลาสีดำเนี่ยจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นจุดเล็กๆขาวๆนะครับ ถ้าเราเกิดเราเอานิ้วสัมผัสเบาๆเนี่ย มันก็จะรู้สึกสากๆนะครับ คล้ายๆกระดาษทรายนะครับ ตรงครีบว่ายนะครับ เราก็จะเห็นเป็นตุ่มนะครับ เป็นเม็ดเรียงกันเม็ดเล็ก ๆ แบบนี้เลยนะ เมื่อเราเอานิ้วลูบนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็จะรู้สึกสากๆนะครับ มันจะขึ้นทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราบีบ ที่บริเวณอวัยวะเพศเบาๆครับ ก็จะมีน้ำเชื้อขาวๆไหลออกมานะครับ เห็นไหมครับ น้ำเชื้อไหลออกมาแล้ว ลักษณะนี้คือลักษณะของพ่อพันธุ์ที่สมบูรณ์นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราฉีดฮอร์โมนผสมเทียมช่วยเข้าไปเนี่ย น้ำเชื้อเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่านะครับ